สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูเล็กก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทานผลไม้ที่หายากของภาคใต้นะคะ ก็คือลูกหลุมพีนั่นเองนะคะ อันนี้ครูเล็กก็สั่งมานะคะ ลองชิมดูนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ก็จะทานกับพริกเกลือนะคะ แล้วก็มีกะปินะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นกะปิน้ำปลาหวานที่เขาใส่มาให้นะคะ ก็มีหลายซองนะคะ เยอะมากนะคะ แต่นี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ครูเล็กเอามาให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะสำหรับลูกหลุมพีนะคะ ผลไม้ป่าที่หายากนะคะของภาคใต้นั่นเองนะคะ อันนี้ครูเล็กก็แกะใส่ ถ้วยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นผลนะคะ กลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมาชิมดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวลองชิมแบบไม่จิ้มพริกเกลือก่อนนะคะ ก็จะเปรี้ยวๆนะคะ อันนี้ก็คือด้านในนะคะ เดี๋ยวก็จะมาชิมโดยจิ้มพริกเกลือดูนะคะ อันนี้ก็คือพริกเกลือนะคะ ที่เขาให้มานะคะ ก็ให้มาเยอะมากนะคะ ประมาณ 4-5 ถุงนะคะ ก็อร่อยนะคะ ก็เปรี้ยวนิดนึงนะคะสำหรับครูเล็กแต่ ครูเล็กเป็นคนที่ชอบทานของเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบทานของเปรี้ยวก็น่าจะทานได้นะคะ เพราะว่าอร่อยมากๆค่ะ อร่อยจี๊ดจ๊าดสะใจจริงๆค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะครูเล็กก็ฝากส้มหลุมพีนะคะ ผลไม้หายากของภาคใต้ไว้ด้วยนะคะ ครูเล็กรับรองเลยว่าอร่อยจี๊ดจ๊าดมากๆค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วย สำหรับ EP นี้บ๊ายบายค่ะ ลาไปด้วยส้มหลุมพีนะคะบ๊ายบายค่ะ